สวัสดีครับทุกคน ผมเหม FOMO นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต position อีกอันนึงก็คือตอนนี้ผมดอย SOL อยู่ แล้วก็ BTC แต่ BTC เนี่ยผมเข้าไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็โดนหลอกนะครับ BTC เนี่ยหลอกผมเจ็บมาก ก็คือผมเห็นว่ามันเบรกขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวผมเอากราฟให้ดู ผมเห็นว่ามันเบรกจุดที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะพุ่งต่ออีกสักนิดนึง แต่มันเป็นไท time frame เล็ก ผมก็เลยอ่ะไม่เข้าเยอะเข้าแค่ครึ่ง bit แต่จริงๆมันก็มีกำไรนะ แต่ผมไม่ได้เอานะครับ ไม่ได้ TP คิดว่ามันจะขึ้นไปต่อนะครับเนี่ยผมเห็นมันเบรกตรงเนี้ย ช่วงตรงเนี้ยผมเข้าไป 391 ใช่ไหม ก็คือจะอยู่ประมาณนี้ ราคา 3 นี่ก็คือตรงเนี้ยมันขึ้นไปถึงประมาณ 39 397 ผมไม่ได้เอากำไรนะครับ ผมคิดว่าเอ้ยมันน่าจะขึ้นไปแล้วย่อแล้วลง แต่มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะ rebound แต่ตอนนี้มันลงมาเนี่ย ผมจะหาทางแก้ก่อน ก็คืออาจจะรอดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับ แต่ถ้ามันหลุด low ตรงนี้ 37 ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะลงไปต่ำกว่านั้นอีกนะครับ ก็น่าจะอยู่แถวๆ 36 ถึง 35 ถ้าหลุดวงกลมไส้นี้ลงไปนะ ผมบอกเลย อู้ยยับ ไม่ยับแค่ BTC นะครับ Alternate จะเละกว่านี้อีก ซึ่งผมเข้าโซไปด้วย SOL ผมก็เข้านะครับ เข้าหนักเลยตรงนี้อาการอารมณ์ก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้ามัน rebound ให้ออกก่อน ผมก็จะออกก่อนนะครับสำหรับ SOL เนี่ย ผมจะไม่สู้ตลาดครับ แต่ว่าที่ผมตั้งเป้าจะขาดทุนไว้ก็ผมตั้งเป้าไว้สัก100,000 บาท ผมก็จะคัดออกสำหรับ SOL แต่ถ้าเด้งให้ออกผมก็จะออกก่อนสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยถ้า BTC ลากเนี่ย ผมบอกเลยเราอาจจะเจ็บหนักสำหรับคนที่ถือ Alternate นะครับ เพราะแท่งสองแท่งนี้ค่อนข้างที่จะ โอ้โห ยับอะ <laughs> ค่อนข้างที่จะยับนะครับ คือแท่งนี้กดลงมาเนี่ยคือโหดมาก โดนตบลงมาจากแนวต้านนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องวางแผนให้ดีๆตอนเทรดนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะหวังแต่กำไร อย่างเดียวมันไม่ได้นะครับ มันต้องมีขาดทุนด้วย คือถ้าเราหวังแต่กำไร มันจะทำให้เรา คิด แต่ว่าเอ้ยเราเข้าลงทุนเทรดเนี้ยเราเทรดเนี้ยเราต้องได้กำไรอย่างเดียว มันจะทำให้เราไม่อยากจะขาดทุน ไม่อยากจะ ยอม cut ยอม stop loss ออกมานะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะ เพราะว่าหลายๆคนจะเป็นแบบนั้นนะครับ เราต้องเผื่อผิดทางและวางแผนดีๆก่อนเทรด เพราะถ้า เรา วางแผนแค่เราจะกำไรอย่างเดียว <laughs> เราก็จะไม่มี stop loss เลย ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ต้องรู้จักยอมบ้าง เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกการลงทุนเราจะได้กำไรเสมอไปนะครับ ฝากไว้ด้วย ก็เทรดนี้ตั้งเป้าไว้ว่า สัก100,000 SOL นะครับ ถ้าจะ cut ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้กำไรมาตลอด ถือว่าเทรดนี้ก็มาลุ้นกันแล้วก็มาวางแผนแก้กันอีกทีหนึ่ง นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม